สู้ไพรีไม่หาอาวุธ คือคำปริศนาธรรมในวันนี้ ไพรีในที่นี้คือข้าศึกศัตรูของตัวเรา มีด้วยกันสองประเภทคือ หนึ่ง ศัตรูภายใน คือกิเลสตัณหาที่คอยรบกวนจิตใจเรา ทำให้เล่าร้อน ไม่สงบสุขอยู่เสมอ สอง ศัตรูภายนอกก็คือความแก่ความเจ็บความตาย ที่คอยเบียดเบียนสังขารเรา ให้เกิดความวิตกกังวล ไม่มีอาวุธอะไรที่จะมาปราบปรามศัตรูภายในของเราได้เท่ากับปัญญา มีด้วยกันสามประการคือ หนึ่ง สชาติปัญญาคือปัญญาที่เกิดขึ้นเอง สอง ปริหาริปัญญา คือปัญญาความเฉลียวฉลาดที่สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ สาม วิปัสสนาปัญญา คือปัญญาพิจารณาธรรมอย่างรอบรู้ในกองสังขาร เมื่อเรามีปัญญาแล้วการที่เราจะเอาชนะศัตรูได้ ต้องมีขันติเป็นกาย เอาวิริยะเป็นกำลัง เอาปัญญาเป็นดาบ คอยกำจัดกิเลสและปัญหาที่เกิดขึ้นภายในใจของเรา ส่วนศัตรูภายนอกนั้น ทุกคนจะต้องผ่านพบด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครหลีกเลี่ยงและหนีได้พ้นต้องใช้ปัญญารู้เท่าทันความจริงที่ปรากฏขึ้น ด้วยเหตุผลนี้การที่เราจะเอาชนะศัตรูของเราได้จะต้องเตรียมอาวุธให้พร้อม ขอเจริญพร